สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะโคเคคุณสุดนะคะ พบกันในวัน วันอาทิตย์ อาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้าเนาะอาทิตย์ที่ยี่สิบเก้าคุณสุดก็อาจประมาณสิบเอ็ดโมงจะเที่ยงนะคะ พอดีมีแขกมาบ้าน มีแขกมาเลือกผ้าถุง มาสองสามสามคน ก็ซื้อไปประมาณสัก แปดแปดผืน มาเลือกผ้าถุงซะจน เป็นทะเล เรียกกันให้นวลกันไปหมดสองสองสามคนแต่เลือกทีนะข้างกองหรือ นะแต่ก็ไม่ว่ากัน เพราะว่าการซื้อขายก็ต้อง ต้องมีลือนะ เพราะว่าขายผ้าถุง ขายผ้าถุงถ้าเราไม่ได้รื้อผ้าถุงหรือว่าถ้าเราไม่ได้ เลือกเลือกเขาก็ขายไม่ได้นะก็ต้องดูดูหน้าตาของเขาอะไรเงี้ยนะคะ วันนี้คุณสุใส่ผ้าถุงไทยลื้อปักนะคะหงหงแดงนะคะหงแดง หงหงเหลือง บัวแดงนะคะตัวนี้คือสีแดงนะคะตัวนี้คือสีแดงก็ ก็ให้มันตรงวันอาทิตย์หน่อยนะคะแต่ส่วนส่วนส่วนเสื้อนี่คุณสุก็นะคุณสุขับรถไปส่งหลานก็เลยต้องใส่สี หยิบคุณสุหยิบได้สีกะปิก็เลยใส่สีชมพูกะปิไปเลย อยู่ได้สีไหนก็เอาสีนั้นเนาะก็ไม่ก็ ก็ไม่จำเป็นต้องเนาะ คือจะแดงเลยก็ไม่ได้นะคะแต่ใส่สักถ้าใส่ขาวก็ดูเหมือนไปทางการไปวัดอะไรเงี้ยก็เลยใส่สีซอฟๆลงมาหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ วันนี้เราก็จะคุยกันแบบสบายมาเพราะเป็นวันอาทิตย์แต่แรกรู้สึกว่าจะไลฟ์สดรู้สึกเลยอยากอะไรเลยนะ ขี้เกียจ ขี้เกียจอ่าน อ่านเงี้ยอ่านคุยคนเดียวแล้วลงไปให้เพื่อนๆชมดีกว่านะคะนะให้เพื่อนชมพอดีอ่า คุณสุทำเสื้อ เสื้อ ชมพูจีบบัวนะคะชมพูจีบบัว แขนอ่ะแขน ลายพัดกุ้งกิ้งเนี่ยนะคะก็เสร็จเรียบร้อยนะคะตอนนี้คือลูกค้าคนนี้ลูกค้าคนนี้ก็คือ ต้องถักสองสองตัวก็คือสีขาวแต่ลายเดียวกันนะคะสีขาวกับสี กับสีอ่ะจีบบัวใช่ไหมคะกับสีจีบบัวนะคะ คุณสุก็เดี๋ยวจะต้องถักอีกตัวหนึ่งก่อนนะคะแต่คุณสุก็ drop เพราะว่าถ้าถักตัวตัวเดิมคุณสุก็จะเบื่อไงคะคุณสุก็จะขี้เบื่อนะเพราะว่าถ้าทำอะไรซ้ำอีกมันมันไม่ไหวคุณสุจะ drop เลยนะคะแล้วคุณสุก็มาถักไอ ตัวอ่าช่อดอกอ่า ดอกมะเขือนะคะตัวดอกมะเขือคุณสุก็ถักไปกลับแล้วนะคะแต่เชื่อมรักแร้แล้วเมื่อกี้แขกมาเยอะก็เลยไม่ได้ถักนะคะ ก็กำลังถักไปกลับนะคะถักไปกลับ คุณสุจะถักไปกลับประมาณห้ารอบนะคะห้ารอบนะคะถักไปกลับห้ารอบเดี๋ยวคุณสุก็จะ เพิ่มโซ่ใต้รักแร้หนึ่งดอกดอกหนึ่งดอกหรือสองดอกก็ได้แต่คุณสุจะเพิ่มแค่สามห่วงนะคะคุณสุจะเพิ่มแค่สามห่วงแล้วคุณสุก็จะเชื่อมรักแร้แล้วคุณสุก็จะถักลงตัวนะคะ นะคะ อ่าส่วนแขนนี่คุณสุจะ drop เห็นไหมคะ drop ก็คือไม่เพิ่มดอกถ้าเพิ่มดอกเราจะเพิ่มตรงนี้เห็นไหมคะเพิ่มห้าดอกแล้วคุณสุก็ drop นะคะ drop drop เพื่อว่าไม่ให้มันขยายตรงช่วงแขนแต่ช่วงแต่ช่วงหน้ากับช่วงหลังคือคือว่า ก็ขยายไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ถ้าเป็นช่วงเป็นช่วงหน้ากับหลังคุณสุก็ขยายแต่แต่ถ้าเราถักไปกลับแล้วคือจะ drop ตามเหมือนกันนะคะคุณสุก็เริ่ม drop แล้วเห็นไหมคะเริ่ม drop แล้วนะคะก็จะไม่เพิ่มแล้วเนาะ คุณสุก็จะไม่เพิ่มเนี่ยตรงนี้ เห็นไหมคุณสุ drop สุเริ่ม drop เห็นไหมคะ drop ก็คือจะไม่เพิ่มตรงนี้ตรงแยกแขนตรงนี้นะคะก็คือ drop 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 ไว้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ประมาณนี้นะคะ อันนี้คุณสุก็จะเริ่มเชื่อมเชื่อมรักแร้นะคะ เดี๋ยว คุณสุจะให้ชมตัว ตัวตะดอกนะคะ ตัวตะดอกนะคะ คุณสุเจ็บคอเมื่อวานนะคะเจ็บคอเมื่อวาน คอนะคะให้เขากึ่งกึ่งไปอยู่แต่ก็จะเรียบร้อยนะคะก็คือ คอก็ สวยดีนะคะแนบดีนะคะส่วนแขนนี่คุณสุทำเป็น ชายใช่ไหมฮะ ชายเป็นกังหันครึ่ง ครึ่ง อันนี้กังหันรอบใช่ไหมอันนี้กังหันครึ่ง มันก็จะออกมาก็จะสวยเวลาเราเข้าแขน เห็นไหมคะเวลาเข้าแขนก็จะสวยตรงชายมันเห็นไหมคะแล้วก็ทำ เดี๋ยวให้ดูชายตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ มันก็จะออกมาสวยเจ็บเมื่อวานเนี่ยค่ะสามชั่วโมงนะคะแขนสองข้างแล้วก็คอสามชั่วโมง ส่วนตรงชายเสื้อนี่นะคะสุก็เพิ่มเป็นดอกใหญ่เห็นไหมคะ เป็นเป็นเป็นกังหันสิบเอ็ดขาดอกใหญ่อันนี้กังหันเก้าใช่ไหมคะก็ประมาณนี้เขาก็จะย้วยนะคะ ประมาณนี้เนาะ ขอตัดขี้ได้นิดหนึ่ง อ่าพอมาก็ไม่เจอนะคะขี้ได้นี่ก็แปลกๆ ถ้าเจอขี้ได้ทีหลังลูกค้าก็ตัดเอง <laughs> เพราะว่าเราบางทีก็มองไม่เห็นนะเป็นเรื่องธรรมดา อันนี้ชมพูชมพูนะคะชมพูชมพูคุณสุจะเอาอ่าคุณสุจะเอาผ้าถุงที่ ที่เป็นกีบแต่ตัดป้ายมาให้ชมเพราะว่าช่างเขา ช่างเขาเอามาส่งเมื่อวานนะคะส่งส่งคุณแม่ไปผืนหนึ่งแต่ช่างเขายังตัดไม่ได้เยอะเพราะว่าแฟนเขาผ่าตัดแล้วก็ผ่าตัดแล้วเขาก็เพิ่งมาทำสามวันนะคะสามวันเขาก็ได้แค่นี้แหละค่ะสี่ห้าตัว ห้าผืนนะคะสามวันเขาได้ห้าผืนเพราะว่าตัวนี้มันทำยากนะคะ อันนี้ของเพื่อนนะคะ ของเพื่อนตัด นะคะเขาก็จะทำโบให้นะคะ โบให้แล้วก็จีบนะคะ จีบหนึ่งสองสามสี่สี่จีบนะคะ สี่จีบนะคะอันนี้เป็นไทยลื้อลายลายเก่านะคะลายเก่าแต่ตัดออกมาสวยนะคะอันนี้ก็คือแล้วก็มีตะขอนะคะ แล้วก็มีเชือกผูกเห็นไหมคะ นะคะ เวลาตัดเข้ามาแล้วก็สวยนะสวยนะ แต่คุณสุก็ยังไม่เคยใส่แบบนี้สักทีนะ ก็จะประมาณนี้นะคะ นะ ก็จะประมาณนี้เนาะ แล้วมีจีบเนี่ยฮะจีบเขาก็จะนะ สี่สี่ห้าจีบเวลาเดินก็จะสวย กระดุมเขาก็จะเอียงตามไซส์เรานะคะก็จะเอียงตามไซส์เรานะคะ สวยเนาะ <laughs> สวยสวยสวย ก็ถ้าพูดถึงงาน งานไทยลือนะคะ งานผ้าถุงไทยลือเนี่ยคือเวลาเขาตัดออกมานะ คุณสุคิดว่าเขาสวยนะคะ งานไทยลือทุกตัวนะคะตัดออกมาแล้ว เขาดูสวยนะคะ อันนี้อันนี้ไทยลือสีม่วงเห็นไหมคะ แล้วก็จีบนะคะจีบเขาสี่จีบนะคะ ทำแบบทวิตสี่จีบนะคะแต่ก็ตัดป้ายก็ใส่สบายสบายติดโบให้นะคะ ก็ประมาณนี้อันนี้คือตัวที่สองนะคะส่วนตัวที่สามนี่ก็ สีเทานะคะไทยลือเทานะคะ โบเขา จะขี่มานะคะไล่ ไล่ตรงโบให้นะคะ ของมาส่ง ขอบใจครับลูก ครับผม ตรงนี้ก็จะเป็น ตัวเถาไทยลือนะคะ นะคะตัดทรงเดียวกันทำไมโบเก๋ๆนะคะใส่เก๋ๆ <laughs> ไอ้เก๋ก็เอามาเพื่อนชมพอดีจะแพ็คส่ง จะแพ็คส่งลูกค้าก็ได้มาแค่ห้าผืนนะคะแต่ของคุณแม่ก็ไปส่งคุณแม่เขาแล้วนะคะ ก็อันนี้เป็นน้ำเงินนะคะ นะ จีบๆสวยดีนะคะสวยดีนะคะถ้า เพื่อนคนไหนจะตัดป้ายทจีบนี่ก็นะคะเพราะช่างเขาบอกว่าวันหนึ่งได้แค่ตัวเดียว <laughs> ก็ตัดได้วันละตัวนะคะ ก็ประมาณสัก เนี่ยนะคะ จีบเขาเวลาเราเดินก็สวยใช่ไหมคะ สวยดีใช่ไหมคะ ถือว่าก็อยากลองสักตัวเหมือนกันตัวสองตัว <laughs> อยากลองเอง อยากตัดลองเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สี่ร้อยบาทนะคะ เพิ่มจับจีบพูดถึงช่างก็ไม่เห็นคุ้มเลยเนาะ ไหนจะกระดุมไหนจะโบไหนจะลังดุมไหนจะโอ้อัดประกาศโอ้เป็นคุณสุสุไม่ทำ ไม่คุ้มเหนื่อยอัดประกาศก็เหนื่อยแล้วนะ แต่ช่างเขานะช่างเขาก็เจ๋งนะคะช่างเขาก็เจ๋ง เราก็ต้องยอมรับนะคะเขาบอกว่าเจ๋งคนละอย่างเนาะ อีกคนหนึ่งก็เจ๋งอย่างหนึ่งอีกคนหนึ่งก็เจ๋งอย่างหนึ่งนะคะ ก็เนาะเขาบอกว่าเขาบอกว่าคนเราอะคะอย่าไปมองข้ามกันแล้วก็อย่าไปดูถูกคนอื่นนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราย่อมมีดีคนละอย่างกันต่างกันนะคะชาวนาเขาก็เจ๋งแบบดำนานะถ้าลองให้คุณสุไปทำทำไม่เป็นรู้จะทิ่มยังไง ต้นข้าวตายหมด ทำไม่เป็นใช่ไหมคะก็เจ๋งคนละอย่างเนาะแต่ถ้าให้ถ้าให้เขามาทำเหมือนเราเขาก็ทำไม่ได้เหมือนกันถ้างั้นแต่แต่สรุปแล้วก็คือเราก็ไม่ดูถูกใครนะคะเพราะว่ามนุษย์ทุกคนก็มีเจ๋งคนละอย่างอยู่แล้วเนาะ คุณสุก็บอกว่าอย่างถือว่าความสวยของผู้หญิงก็สวยคนละแบบนะคะบางคนก็สวยแบบอวบๆบางคนก็สวยแบบนะตัวมอมคือ คือคนเราอ่ะมันชอบไม่เหมือนกันไงนะคะบางคนก็เห็นคุณสุก็อุ้ย น่าเกลียดจังหุ่นอย่างเงี้ยไม่ชอบเลยอะไรบางคนก็อุ้ยชอบจังเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะบางคนก็ชอบอ้วนไงพอเห็นคนแบบคนแบบนี้เขาก็ไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยนะผู้ชายก็ชอบหลายแบบ ก็ต่างคนต่างจิตต่างใจนะก็บอกว่าต่างคนต่างจิตใจเขาบอกว่าที่สำคัญก็คือเอาใจเขานะเอาใจเขามาใส่ใจเราเอาใจเราไปใส่ใจเขาอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วโลกนี้ก็จะสันตินะ <laughs> โอเควันนี้คุณสุจะมาพูดถึงผ้าถุงนะคะ ผ้าถุงอ่า ผ้าถุง อัดผ้ากาวเนาะวันนี้เราจะมาพูดถึงผ้าถุงอัดผ้ากาววันนี้คุณสุก็เปลี่ยนชุดให้นางก็คือสีอ่าบานเย็นชมพูนะคะชมพูบานเย็นนะคะชมพู หวานหวานนะคะวันนี้หวานหวาน <laughs> วันนี้หวานหวานเนาะ เดี๋ยวเราก็จะมาพูดถึงผ้าถุงอัดผ้ากาวนะคะว่า ว่ามันมาตัวไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็ดูแล้วก็เดี๋ยวคุณสุขอตัดเป็นคลิปสองก่อนนะคะ